สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
แนะนำ
สวัสดี
ค่ะ
ตัวเองก่อนดีกว่าฮะคุณแม่
ครับ สวัสดีครับ
สุนิตราสุขเกตนะคะ อายุ หกสิบเจ็ดค่ะ
โอ้
อื
แข็งแรงเลยนะ
ม
ก็ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะเป็นแม่บ้าน
ครับ
ฮะ
สวัสดี
คุณแม่
อ๋อ
ครับคุณตุ้มครับ
ฮะก่อนจะถามเรื่องความสัมพันธ์ มีอะไรอยากจะเคลียร์กับทาง
ผู้เข้าแข่งขัน
ไอ้ที่บอกว่าเป็นแม่พี่ป๋อง
ผู้เข้าแข่งขันแล้วบ้าง
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันข้างนอกมั้ง
อะคนนี้ครับผม นะไอ้หลวงพี่เนี่ย
เออ
น่าจะเรื่องใหญ่
ครับผม
จริงๆก็จะตอบแม่ตุ้มนี่แหละแต่เพียงแต่ว่ารายการนี้น่าจะแบบว่าเอาแบบพีคๆหน่อยนะอันนี้คือใกล้กันเกินไปอะไรอย่าง
แต่ว่า
อ๋อ
เงี้ยผม
ไม่แต่ว่า
ทำไมพลิกลิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ใช่ใช่
แต่พี่พูดตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าต้องเป็นตุ้มแน่ๆเลยนี่ก็บอกเอานิ้วก้อยเอา
เออ
ไม่มึงพูดตอนมึงพูดตอนไหนพี่เพชรมึงพูดตอนไหนครับ
นิ้วก้อย
เออเอาล่ะคู่นี้เจอกันได้ยังไงคะ
เจอกันตอนไปอบรมลูกเสือชาวบ้านครับ
โอ้โหกิจกรรม
อืม ต่างคนต่างก็ไปอบรม
ไม่ใช่ค่ะ แม่
แม่แม่เป็นอะไรแม่เป็นคนคุม
เป็นวิทยากรค่ะ
อ๋อ แล้วพี่
แม่ปิ๊งลูกเสือเลยนะแม่
แล้วเขาเป็นคน แล้วเขาเป็นคนของเขตที่ส่งไปอบรมค่ะ
อืมแม่สอนอะไรบ้างวันนั้นอะ
อ๋อ
ก็หลายๆอย่างค่ะ
ค่ะผูกเงื่อนไหมเงื่อนผูกเงื่อนแก้เงื่อน
มีมี
เงิน
แก้
ทุก
รัก
ไม่ได้เลยต้องขอให้ไปแก้ที่บ้าน
เงื่อนค่ะ
คุณเบนเออ
พี่ป๋องบอกแก้ไม่ได้ต้องไปแก้ที่บ้าน
จบการอบรมวันสุดท้ายวันที่ปิดอบรมอะค่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์
อื
แน่แน่แน่
ม
แต่แต่ที่ให้ให้ไปเพราะ
ค่ะ
ลายแล้วเรา
ว่า ลูกศิษย์เยอะที่ขอขอโทรศัพท์กันเบอร์
เราไม่ได้คิดอะไร
เราไม่ได้คิดอะไรเราก็ให้ไป
ค่ะเราคิดไหมว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเปล่า
ก็รู้ครับ
ว่าเขาโสด
ก็รู้ทั้งรู้
อ่า
เฮ้ย ไม่ผมดูแล้วน่าจะเจ้านะครับผม
สาวเจ้า
แล้วคือพอเขามาโทรคุยเขาได้ถามเรื่องลูกเสือชาวบ้านไหมคะหรือเขาโทรคุยเรื่องอะไรคะ
ไม่เคยคุยเรื่องลูกเสือเลยค่ะ
เออคุยเรื่องอะไรครับ
เขาเริ่มต้นคุยเรื่องอะไรคะ
ลูกของเราคุยเรื่องลูกของเราไม่ใช่ลูกเสือแล้ว
ก็ ก็ถามอะไรแต่ละทุกสุขดิบอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตั้งแต่วันเย็นให้เบอร์โทรศัพท์เย็นนี้คืนนี้ก็โทรเลยค่ะ
โอ้โห
เนาะแล้วเราเอะใจไหมว่าเอ๊ะโทรมาจีบหรือเปล่า
แรกๆก็ไม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่หลังก็เอ๊ะทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
ก่อนนอนต้องได้ยินเสียงโทรศัพท์ได้ยินเสียงคนนี้
อ่า
อ๋อ
โทรจนหลับคาโทรศัพท์อะค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ความรู้สึกมันเหมือนแบบสาวๆเลยไหมแม่ความรู้สึกใจเต้นเหมือนสาวๆเลยไหม
น่ารักอ่ะ
ก็ตอนแรกก็ยังอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นโทรบ่อยๆบ่อยๆก็เริ่มมาแบบรู้ว่าชอบเงี้ย
ครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นแต่งงานได้ไหมล่ะเพราะอายุเราต่างกันเยอะ
อืม
เขาว่าไงฮะ
ก็บอกว่าแต่งงานเขาก็บอกโอเคก็พาเราไปหาพระดูฤกษ์ดูยามดูจัดการ
ขออนุญาตถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากี่ปีมาแล้วฮะ
ก็ถ้านั่นก็เข้า
สิบกว่าปี
เดือนที่แล้ว
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
แต่งงานได้สิบปีค่ะ
โอ
อ๋
อ๋
้ครับ
อ
อ
เออเร็วไปไหมสำหรับการแต่งงานพี่ป๋อง
ไม่เร็วครับ
อ่า
เพราะว่ามันใช่เลยเจอแล้วรู้สึกใช่
ใช่เจอคนที่ใช่แล้ว
นี่
ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
อะไรอะอะไรที่เรารู้สึกว่าโหคนนี้ใช่เลยอะ
มันเป็นความรู้สึกในใจลึกๆ
แหม
พี่พี่เดี๋ยว
โอ้ยแต่ละเพลง
ผมมีกีตาร์โปร่งอยู่เดี๋ยว
ไป
เออเอาเลย
เราไปนั่งแต่งเพลงกัน
เออแต่ละเพลงที่ออกมา
ไปคุยกับนักแต่งเพลงได้เลยเออเป็นความรู้สึกในใจลึกๆ
อยาก เอออยากให้เล่าบรรยากาศการแต่งงานหน่อยฮะ
นี่นี่
ตอนแรกนะคะไปแจกการ์ด
ริมน้ำเออ ครับ
ไม่รู้จะมีเวลามาเปล่าไม่รู้จะมาไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
สรุปนะคะ ในที่โต๊ะที่นั่งอ่ะโต๊ะหนึ่งอ่ะนั่งประมาณสิบสอง สิบสามคน
อ๋อ
แล้วห้องเนี่ยแน่นหมดเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็อาจจะมาดูของแปลกค่ะ
แต่เซไปก็ไป
เออ
ถ่ายถ่ายรูปได้ไม่ทั่วทุกโต๊ะเลยค่ะเพราะเข้าไม่ได้
โอ้เยอะมาก
อ๋อ
แน่นมากค่ะโต๊ะเรียงชิดแล้วก็ยัง
เออ
เดินต้องแบบแทรกแบบแทรกไม่ไหวแล้วเขารอหน้างานแล้วกันนะคะใครออกมาก็ถ่ายรูปสอง
เออ ต่างคนต่างมีครอบครัวกันมาก่อนใช่ไหม
เลย
ใช่ค่ะ
คะทีนี้พอ
ครับ
ใช่
เราบอกว่าจะแต่งงานพูดกับลูกลูกว่าไงบ้าง
เออ
ก็เฉยๆอะค่ะ ก็มองงงอะค่ะก็จะ
ลูก ลูกกลัวไหมว่าผู้ชายคนนี้มาหลอกแม่แน่เลยเพราะว่าแต่งเร็ว
พูดเหมือนกันค่ะมีคนบอก ค่ะ
อืม
เออ
ก็แต่เขาเป็นคนใจดีค่ะ อะไรก็เราพูด ยอมทุกอย่าง
ได้หมด
เออ
ยอมทุกอย่าง
พี่ป๋องเขาดูรักมากเขาใช่มาก
ใช
ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ค่ะ
่
เออ
นี่
เออ
นี่
พี่ป๋อง
แล้วแล้วตั้งแต่โทรครั้งแรกวันนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้
เป็นไงฮะ
ก็ยังโทรอยู่ทุกวันค่ะ
โอ้
โอ
ขนาด้นอนอยู่ข้างๆกัน
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
โอ้ยโดนไหมลูก
บ้าแล้ว
ก็ทำให้มันเหมือนเดิม
แล้วก็อยู่กันมาหลายปี
สิบป
ปีแล้ว
ี
ฝ่าฟันอุปสรรคนะ
แต่งงานสิบปีค่ะก็
ก็คือจากที่ลูกๆหลานๆจะกังวลว่าจะโดนหลอกหรือเปล่าวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเอ้ยความรักเนี่ยมันไม่ได้เลือกวัยเลือกเพศใดๆทั้งสิ้นไม่มีพรมแดนมีอะไร
ฮะ ฮะ
จ๋าจ๋า
อยากจะบอกเขาบ้างคะ
ก็ อยู่กันมา สิบกว่าปีแล้วยังถามทุกวันเลยว่ารักไหม ไม่เคยไม่เคยไม่เคยบอกรักเลยนะคะแต่วันนี้จะบอกค่ะ
โอ้ ย อ้า
เขารักตัวเองนะ
คุณพ่อคุณพ่อ
ถามบ่อยๆค่ะ
เออ
เออเป็นไงบ้างวันนี้เขาบอกรักเราแล้วคุณพ่อ
เออ
ก็ดีใจครับ
โอ้
เอ้ย
ย
ผมว่าตอนเนี้ยพี่พยายามคุมแบบว่าคุมตัวเองมากไปผมว่าพี่ปล่อยเป็นตัวของตัวเองเลยพี่อยากทำอะไรอยากจะตอบสนองว่าที่ที่ที่เขาบอกรักพี่อะพี่อยากทำอะไรตอบกลับคืน
เออ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.